ในเรื่องของบุคลากรเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วใหญ่ที่สุดนะครับ ความพร้อมของทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งถ้าเราพูดถึง education reform หรือการปฏิรูปการศึกษาเนี่ย ก็หนีไม่พ้นเรื่องของ digital transformation เหมือนกัน smart schools นะครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างศักยภาพใหม่ เด็กที่มีความสามารถในการเข้าถึงองค์ความรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งมีการคัดกรองคอนเทนต์ต่างๆที่เหมาะสม ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีโลกทัศน์ที่กว้างไกลและทัดเทียมกับ เด็กในประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือประเทศที่มีศักยภาพสูงทั่วโลก อันนี้ก็เป็นการสร้างทรัพยากรบุคลากรที่ถือว่าแบบเป็นแบบก้าวกระโดดนะครับ ในเรื่องของทักษะที่เราเรียกว่า future workforce เนี่ยนะครับ เป็นทักษะที่เราไม่รอการปฏิรูปการศึกษา แต่ว่าในอุตสาหกรรมต่างๆเราเองเนี่ยจะส่งเสริมให้พนักงานได้ upskill reskill ยังไง ซึ่งการที่เรามีระดับของ skill ที่สามารถ เขียนซอฟต์แวร์ได้เนี่ยนะครับ เป้าหมายที่เราตั้งกันไว้เนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆก็คือ สามจุดเก้า ล้านคน อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของของเอ่อเราเรียกว่าเป็น workforce หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของบุคคลวัยทำงานนะครับ การที่เราจะไปถึง สามจุดเก้า ล้านคนได้เนี่ยโอ้มันต้องมีแผน นะครับ ทุกวันนี้นักเรียนที่จบใหม่ออกมาเนี่ยก็มีเพียงปีหนึ่งประมาณ ห้าแสน คนนะครับ ในนั้นมีทักษะที่เป็นทางด้าน ซอฟต์แวร์เนี่ยไม่ถึง ห้าหมื่น คน ก็ถือว่ายังน้อยนะครับ ดังนั้นหนึ่งในวิธีการนะครับที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นก็คือการขับดันเรื่องสตาร์ทอัพให้ได้ สองหมื่น สตาร์ทอัพ อันนั้นจะทำให้เกิดบุคลากรเนี่ยในระบบนิเวศของ Future Workforce เนี่ยถึง หนึ่ง ล้านคนได้ แล้วก็เป็น หนึ่ง ล้านคนที่มองเรื่องความเป็นไปได้ผลกำไรขาดทุนของนวัตกรรมที่เขาสร้าง เป็นการสร้างแบบครบวงจร นะครับ ไม่ได้เป็นวิชาการอย่างเดียว คงมีหลายแนวทางนะครับ ที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายนี้ได้ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สำคัญ เพราะในที่สุด ความสำเร็จ ที่แท้จริงก็เกิดขึ้นที่ ความพร้อมของบุคลากรในประเทศ